จันทร์กลางใจ Blossom Moon เขียนโดย นงนาท ตอนที่ 16 เดทแรกกับซุปตา กรีดตาแบบนี้จะดีจริงๆเหรอน้า แคลร์มองหน้าตัวเองในกระจก แสดงสีหน้าเป็นกังวลอย่างคนขาดความมั่นใจ ส่งกลับไปให้ผู้ช่วยและเพื่อนสนิทของเธอ นีน่าพยักหน้าส่งสายตาให้กำลังใจ ยืนยันในความสวยของเจ้านายและเพื่อนรัก มีไม่กี่ครั้งในชีวิตที่แคลร์จะลุกขึ้นมาแต่งตัวสวยด้วยชุดเดรสน่ารัก พร้อมกับแต่งแต้มสีสันลงบนใบหน้า และนี่ก็เป็นครั้งแรกที่เธอกรีดตาด้วยอายไลเนอร์ ถ้าไม่มีนีน่าคอยช่วย มีหวังคงทำไม่สำเร็จ สวยแล้วแคลร์ มั่นใจได้ นีน่าฝืนยิ้มส่งไปให้ ทั้งที่ในใจยังคงเจ็บปวด2 คืนก่อนหน้านี้ แคลร์มาปรึกษาเรื่องที่เธอจะออกเดทกับจันทรานี โดยมีข้อแม้ว่า แคลร์ต้องแต่งตัวเป็นผู้หญิงสวย เพราะซูเปอร์สตาร์คนดังยังไม่อยากตกเป็นข่าวเรื่องความรัก จึงขอร้องให้แคลร์ช่วยแต่งตัวสวยๆ ตอนออกไปเดท เพื่อป้องกันไม่ให้เธอทั้งสองคนต้องตกเป็นเป้าสายตาของใครต่อใคร เพราะคนทั่วไปคงคิดว่าจันทรานีมาดูหนังกับเพื่อนสาวตามปกติ ซึ่งแคลร์ก็ไม่ได้ขัด นานๆครั้งได้แต่งตัวสวยออกไปเที่ยวสักทีก็ดีอยู่เหมือนกัน นีน่าเป็นคนช่วยเลือกชุด พร้อม accessory ให้กับแคลร์ทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นเดรสสูทสั้นเหนือเข่าสีน้ำเงินเข้ม ทรง oversize หมวกแก๊ปสีดำแบบเรียบๆ กระเป๋าสะพายข้างใบเล็กสีดำที่ตัวสายเป็นโซ่สีทอง อีกทั้งยังมีต่างหูและสร้อยคอที่เข้าชุดกัน ส่วนรองเท้านั้น แคลร์ขอสงวนไว้สำหรับรองเท้าผ้าใบคู่โปรดตามแบบที่เธอถนัด อันที่จริงนีน่าอยากให้แคลร์ทาเล็บเพิ่มอีกสักหน่อย ไหนๆจะแต่งตัวให้สวยแล้ว ก็ต้องสวยแข่งกับซูเปอร์สตาร์คนดังไปเลย แต่แคลร์ขอเบรกเอาไว้ก่อน เพราะแค่นี้เธอก็เขินตัวเองจะแย่อยู่แล้ว หลังจากหมุนซ้ายหมุนขวาอยู่หน้ากระจก 2-3 รอบ นีน่าก็บอกกับแคลร์ว่า สวยแล้วจริงๆ สวยมาก ทั้งสวยทั้งหล่อในคนเดียวกัน มั่นใจในตัวเองได้แล้ว วันนี้เดทของแคลร์ต้องออกมาดีที่สุด นีน่าให้ความมั่นใจกับคนที่เธอแอบรักอีกครั้ง ก่อนจะผลักให้แคลร์ออกจากห้องของเธอไป ไปได้แล้ว มัวแต่ไม่มั่นใจ เดี๋ยวก็ไปรับพี่จันสายหรอก พูดไป พลางใช้ฝ่ามือเรียวเล็กของเธอดันหลังแคลร์ เดทสำคัญของแคลร์ นีน่าไม่อยากให้แคลร์ไปสาย ป่านนี้ซุปเปอร์สตาร์คนสวย คงจะแต่งตัวรอแคลร์อยู่ที่คอนโดมิเนียมสุดหรูของเธอแล้ว นีน่าไม่ยอมเดินลงไปส่ง แม้แคลร์จะขอร้องให้เธอลงไปเป็นเพื่อน เผื่อบังเอิญเจอพนักงานของรีสอร์ท แคลร์จะได้ไม่ต้องเขินหนักอยู่ตามลำพัง โดยให้เหตุผลกับแคลร์ว่าจะขอเก็บเครื่องสำอางเข้าที่ให้เรียบร้อย แล้วจะรีบกลับไปทำงานที่ค้างอยู่ให้เสร็จ แคลร์หันมาทำหน้าเว้าวอน อยากให้นีน่าลงไปเป็นเพื่อน ผู้หญิงตัวโตอย่างแคลร์เวลาทำท่าทางออดอ้อนแบบเด็กๆ มันช่างดูมีเสน่ห์ ไหนจะชุดที่นีน่าเลือกให้เธอใส่ในวันนี้ ยิ่งทำให้แคลร์ดูน่ารักน่าเอ็นดูไปกันใหญ่ เพราะแบบนี้ไง นีน่าถึงตัดใจไม่ได้สักที หลังจากแคลร์เดินผ่านพ้นประตูห้อง น้ำตาหยาดใสๆของนีน่าก็ไหลลงมา เธอคงไม่มีสิทธิ์หวังอะไรได้อีก นีน่าปาดน้ำตา พร้อมสัญญากับตัวเองว่าจะเป็นเพื่อนที่ดีของแคลร์ตลอดไป แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ซูเปอร์สตาร์คนดังทำให้แคลร์ต้องร้องไห้ เหมือนอย่างที่ปริญญาดาเคยทำ เธอจะไม่ยอมให้อภัยซูเปอร์สตาร์คนนั้น และคราวนี้เธอจะไม่ปล่อยให้แคลร์หลุดมือไปอีกเป็นอันขาด ไหวไหมคะ ให้ระดีไปหาที่รีสอร์ทเปล่า ไม่ต้อง ปากแข็ง กำลังร้องไห้อยู่ใช่ไหม งั้นรอนะ อีกไม่เกินชั่วโมงระดีไปถึง หลังจากสารภาพความในใจไปคืนนั้น ธันรดีก็เดินหน้าจีบนีน่าอย่างต่อเนื่อง ตอนแรกนีน่าก็พยายามสั่งห้าม แต่เพราะความเจ็บปวดและอ้างว้าง ในเมืองไทยเธอไม่มีเพื่อนสนิทที่ไหน นอกจากแคลร์กับเมย่า เลยไม่รู้ว่าจะหันหน้าไปหาใคร ถ้าจะระบายความรู้สึกให้เมย่าฟัง มีหวังเรื่องต้องไปถึงหูแคลร์อย่างแน่นอน เธอจึงยอมปล่อยให้ธันรดีเข้ามาในชีวิต อย่างน้อยธันรดีก็ไม่เคยเร่งรัดอะไร แม้จะบอกว่าชอบ แต่สิ่งที่ธันรดีทำเป็นเหมือนเพื่อนที่คอยปลอบใจ มากกว่าจะพยายามเอาชนะใจของเธอจนน่าอึดอัด
จันครับ วันนี้ไปดูหนังด้วยกันไหม ผมเพิ่งรู้จากคุณชุติมาว่าหนังภาคต่อที่คุณอยากดูเข้าฉายรอบพิเศษวันนี้ ไปดูหนังกับผมนะครับ
ขอบคุณค่ะ แต่จันนัดกับเพื่อนไว้แล้ว กำลังจะไปดูกันวันนี้พอดี เอาไว้โอกาสหน้าแล้วกันนะคะ จันทรานีวางสายจากคนรักเก่าที่ยังคงตามง้อเธออยู่อย่างสม่ำเสมอไม่เคยมีสักวันที่ทาราจะหายหน้าหายตาไป ถ้าก่อนเลิกกันเขาทำตัวสม่ำเสมออย่างนี้ก็คงดีแต่มาทำดีเอาตอนนี้มันคงจะสายเกินไปแล้วเพราะทันทีที่วางสายจากเขาจันทรานีก็หมุนตัวฟูลเทิร์นหนึ่งรอบหน้ากระจกกระหยิ่มยิ้มย่องให้กับความสวยของตัวเองที่เตรียมพร้อมไว้สำหรับเดทแรกกับยายเด็กเซอร์ของเธอคอยดูนะแคลร์จะต้องตกตะลึงในความสวยของเธอจนตาค้าง แต่ผิดคาด คนที่ต้องตกตะลึงจนตาค้างกลับเป็นจันทรานีเธอคิดไม่ถึงเลยว่ายายเด็กเซอร์ของเธอจะแต่งสาวได้สวยน่ารักมากขนาดนี้คนหนึ่งสวยหวานอีกคนสวยเท่เดินขึ้นรถไปด้วยกัน ต่างคนต่างอมยิ้มแคลร์ตกตะลึงในความสวยของผู้หญิงผิวสีน้ำผึ้งที่อยู่ตรงหน้าจนไม่รู้ว่าจะหาคำพูดอะไรออกมาชมส่วนจันทรานีก็เอ็นดูในความน่ารักทั้งสวยทั้งหล่อในคนเดียวกันของแคลร์ วันนี้แคลร์สวยน่ารักจัง จันทรานีเอ่ยขึ้นมาก่อนแบบเขินๆ คุณก็สวยที่สุดสวยจนแคลร์ทำอะไรไม่ถูกเลย จันทรานีเลือกมาดูหนังกับแคลร์ในช่วงบ่ายวันธรรมดาเพราะต้องการหลีกเลี่ยงฝูงชนให้ได้มากที่สุดแต่เมื่อมาถึงหน้าโรงหนังก็ยังไม่วายมีคนเข้ามาขอถ่ายรูปโชคยังดีที่มีแค่2คนไม่อย่างนั้นเดทแรกของเธอกับแคลร์คงจะวุ่นวายน่าดู หลังจากไปรับตั๋วที่จองไว้ตรงช่อง VIP จันทรานีก็เดินนำหน้าแคลร์เข้าไปที่โรงหนังอย่างคุ้นเคยค่าตั๋วแพงขนาดนี้ถ้าไม่ได้มาดูกับซุปเปอร์สตาร์อย่างจันทรานีแคลร์คงจะไม่ยอมมาเป็นอันขาด ตั๋วหนังใบหนึ่งซื้อข้าวสารปลอดสารพิษจากชาวบ้านได้ตั้งหลายถังแต่เป็นเพราะมากับจันทรานีไม่ว่าค่าตั๋วจะมีราคาแพงสักแค่ไหนแคลร์ก็พร้อมยอมจ่าย เมื่อเข้ามาถึงภายในโรงหนังแคลร์ถึงได้เข้าใจว่าทำไมจันทรานีถึงเลือกมาดูหนังกับเธอที่โรงนี้เพราะที่นี่เน้นความเป็นส่วนตัวเบาะนั่งแต่ละคู่ไม่สามารถมองเห็นหน้ากันได้ต่อให้คุยกันเสียงดังเกินไปหน่อยก็คงจะไม่มีใครได้ยินพร้อมทั้งความหรูหราและการบริการที่เหนือระดับ มันก็คุ้มค่ากับราคาที่จ่ายไปอยู่เหมือนกัน หลังจากหนังจบจันทรานีบอกกับแคลร์ว่าเธอชอบภาคแรกของหนังเรื่องนี้มากส่วนภาคสองค่อนข้างทำให้เธอผิดหวังเพราะอะไรที่เคยตื่นตาตื่นใจในตอนแรกมันไม่สามารถทำให้เธอตื่นเต้นได้อีกแล้วในภาคนี้ต่างจากแคลร์ที่ตื่นเต้นอยู่ตลอดเวลาไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นเพราะตัวหนังหรือเป็นเพราะจันทรานี จันทรานีขอเป็นเจ้ามือเลี้ยงอาหารเย็นให้กับแคลร์บ้าง ตอบแทนที่แคลร์เป็นคนเลี้ยงหนัง เธอเลือกร้านอาหารฝรั่งเศสแบบ fine dining ที่รับรองได้เลยว่าถ้าแคลร์เห็นราคาอาหารก่อน เธอจะไม่ยอมให้จันทรานีเป็นคนเลี้ยงอย่างเด็ดขาด เพราะอาหารเย็นมื้อนี้แค่มื้อเดียว แคลร์สามารถจ่ายเงินเดือนคนงานฝีมือดีได้1คน
แคลร์ไม่ชอบอาหารฝรั่งเศสเหรอ
จันทรานีถามขึ้น เมื่อเห็นแคลร์กินอาหารเข้าไปน้อยนิด
แคลร์ไม่ถนัดเลย ส่วนใหญ่จะกินแต่ธัญพืช
ยิ้มแห้งออกมา เพราะกลัวว่าจันทรานีจะผิดหวัง ที่แคลร์ไม่ชอบอาหารที่เธอเป็นคนเลือก
นั่นสินะ จันว่าอาหารสุขภาพที่แคลร์ทำถูกปากกว่าเยอะเลย
จันทรานีหัวเราะน้อยๆ อันที่จริงเธอก็เบื่ออาหารพวกนี้แล้วเหมือนกัน เพียงแค่อยากทำให้แคลร์ประทับใจ จึงเลือกมาร้านดังแห่งนี้ แต่ยายเด็กเซอร์ของเธอกลับไม่ปลื้มซะอย่างนั้น รู้อย่างนี้พาไปกินสลัดผักซะยังดีกว่า
แคลร์กรีดตาเป็นด้วยเหรอ จันไม่เคยเห็นแคลร์แต่งหน้าเลย นีน่าแต่งให้น่ะ ถ้าขืนให้แคลร์แต่งเองคงไม่ได้เรื่องแบบนี้หรอก
ยิ้มแป้นส่งไปให้ หัวใจพองฟู ไม่ว่าวันนี้จันทรานีจะพูดอะไร มันก็กลายเป็นคำหวานหูสำหรับแคร์ไปซะหมด เงียบ คนสวยของแคลร์ก้มหน้าก้มตา กินขนมหวานจานสุดท้าย ไม่ยอมพูดยอมจา หลังจากที่ได้ยินว่านีน่าเป็นคนกรีดตาให้กับแคลร์
หึงเหรอ
แคลร์ถาม พร้อมส่งสายตากลุ้มกลิ่มไปให้
ทีหลังให้จันแต่งให้ก็ได้ ทำไมต้องให้คนอื่นแต่งให้ด้วย
น้ำเสียงขุ่นเคืองยิ่งกว่าน้ำในคลองแสนแสบ
นีน่าไม่ใช่คนอื่นสักหน่อย
แคลร์ยังคงตั้งใจจะกระเซ้าคนสวยของเธอ
สนิทกันมาก ทำไมไม่คบกันไปเลยล่ะ
เงยหน้าขึ้นมาถลึงตาใส่
ก็แคลร์รักคุณ ไม่ได้รักนีน่าสักหน่อยนี่นา
จันทรานีหลุดยิ้มกว้างออกมายายเด็กเซอร์ของเธอยังปากหวานอยู่เหมือนเคย
ปากหวาน อยากรู้นักว่าจะหวานกับคนอื่นด้วยหรือเปล่า 4 ปีมาแล้ว ไม่เคยมีใครได้ชิมปากของแคลร์เลยสักคน นอกจากคุณ
ส่งสายตาอย่างมีเลศในไปให้คนสวยตรงหน้า
บ้า
ซุปเปอร์สตาร์สาวเขินจนแก้มแดง
วันนี้ยังไม่รีบกลับได้ไหมคะ แคลร์จะพาจันไปไหนหรอ
ถามด้วยเสียงเล็กน่ารัก ทำตัวอย่างกับเป็นลูกแมว
ไปขับรถเล่นกับแคลร์ได้ไหมคะ
หัวหิน ยายเด็กเซอร์ของจันทรานีไม่รู้นึกคึกอะไรขึ้นมาถึงชวนเธอขับรถเล่นไปไกลถึงหัวหินคงเป็นเพราะตั้งแต่เริ่มทำรีสอร์ทริมน้ำแคลร์ก็ไม่เคยได้ออกไปเที่ยวไหนไกลๆเลยสักครั้งวันนี้อากาศดีคนข้างๆก็น่ารักและแสนดีกับเธอเหลือเกินแคลร์จึงอยากขับรถเล่นไปกับเธอไกลๆจะได้มีเวลาพูดคุยกันได้อย่างต่อเนื่องและยาวนาน
แคลร์ชอบกินขนมอะไรคะ
จันทรานีถามขึ้นในระหว่างแวะช้อปปิ้งที่ร้านสะดวกซื้อริมทางโดยมีแคลร์หิ้วตะกร้าเดินตามต้อยๆอยู่เคียงข้างเตรียมตัวขนขนมหอบใหญ่ขึ้นมาไว้บนรถ
พี่จัน
พนักงานสาวรุ่นในร้านสะดวกซื้อผู้เป็นติ่งตัวยงของจันทรานีร้องเรียกเสียงดังลั่นด้วยความดีใจก่อนที่จะชวนเพื่อนๆในร้านเข้ามาขอถ่ายรูปคู่กับเธอ พนักงานสาวรุ่นเหลือบไปเห็นผู้หญิงที่มาด้วยกันกับจันทรานีมีใบหน้าทั้งสวยทั้งหล่อในคนเดียวกันเธอจึงแอบถือวิสาสะถ่ายรูปแคลร์คู่กับจันทรานีเก็บไว้โดยที่ไม่ได้ขออนุญาตเจ้าตัวก่อนแคลร์มองเห็นไม่ถนัดนักว่าพนักงานสาวรุ่นคนนั้นได้ถ่ายรูปของเธอไปจริงหรือเปล่า ส่วนจันทรานีคงไม่เห็นเพราะกำลังให้ความสนใจกับพนักงานชายอีกคนที่กำลังเข้ามาขอถ่ายรูปแต่ถึงพนักงานสาวรุ่นคนนั้นจะได้รูปของแคลร์ไปก็คงจะไม่เป็นอะไรหรอกมั้งในเมื่อวันนี้แคลร์แต่งตัวสวยจัดเต็มมาสักขนาดนั้นคงไม่มีใครคิดหรอกว่าเธอสองคนกำลังออกเดทกัน เพราะอย่างนี้นี่เองจันทรานีถึงได้ขอร้องให้แคลร์แต่งตัวสวยๆออกมาเดทกับเธอแคลร์หอบหิ้วขนมหอบใหญ่ขึ้นมาบนรถแล้วทำหน้าที่ฉีกซองขนมส่งไปให้จันทรานีวันนี้ซุปเปอร์สตาร์คนสวยมีความสุขมากเป็นพิเศษจึงขออนุญาตตัวเองงดเว้นจากการควบคุมอาหาร1วัน ระหว่างการเดินทางสองสาวพูดคุยกันหลายอย่างทั้งเรื่องครอบครัวเรื่องการทานอาหารเรื่องการออกกำลังกายรวมไปถึงหนังที่ชอบเพลงที่ฟังไม่น่าเชื่อเลยว่าจันทรานีกับแคลร์จะมีอะไรหลายๆอย่างที่คล้ายกันทั้งเรื่องที่เธอสองคนเป็นลูกคนเดียวชอบสะสมของเก่าเรื่องการดูแลรักษาสุขภาพรวมถึงเรื่องของการดื่มกาแฟ
จันมีเรื่องอยากถาม อะไรเหรอคะ แคลร์รู้ได้ยังไงว่าจันชอบชามะตูมกับกาแฟไวท์ช็อกโกแลตมอคค่า
ก็ดูจากในเน็ตคุณเคยให้สัมภาษณ์ไว้เองนี่นาจำไม่ได้หรอ
ไม่ใช่เรื่องบังเอิญจริงๆด้วย นี่แคลร์ตั้งใจจะจีบจันตั้งแต่วันแรกที่เราเจอกันที่รีสอร์ทเลยเหรอคะ
ถามออกไปแล้วก็ต้องยิ้มกลบความเขิน
เปล่าสักหน่อย อยากจะจีบตั้งแต่ยังไม่ได้เจอหน้ากันที่รีสอร์ทเลยด้วยซ้ำ
พูดแล้วก็อายม้วน แต่ก็อยากจะพูดให้จันทรานีรับรู้ว่าแคลร์หลงรักเธอมาก่อนหน้านั้นเสียอีก ในระหว่างที่ภายในรถกำลังตลบอบอวลไปด้วยมวลแห่งความสุข เสียงโทรศัพท์ของจันทรานีก็ดังขึ้น
หวัดดีค่ะคุณแม่ กำลังทำอะไรอยู่ล่ะลูก
จิราพรแม่ของจันทรานีผู้รักในความสันโดษ ตั้งแต่พ่อของจันทรานีจากไป เธอก็ขอลาลูกสาวคนเดียว ย้ายกลับไปอยู่ที่บ้านเรือนไทยริมน้ำของแม่กับญาติพี่น้องที่อยุธยา นานๆครั้งถึงจะลงมาหาจันทรานีที่กรุงเทพ
กำลังไปหัวหินค่ะแม่ ไปกับทาราหรือเปล่า วันนี้แม่เห็นข่าวของเราสองคนอีกแล้ว
นอกจากธารินีที่เสียดายว่าที่ลูกสะใภ้ของตัวเองแล้ว จิราพรเองก็เสียดายว่าที่ลูกเขยของเธอด้วยเช่นกัน
ไม่ใช่หรอกค่ะ จันไปกับเพื่อน คุณแม่โทรมามีอะไรหรือเปล่าคะ
จิราพรโทรมาถามไถ่สารทุกข์สุขดิบกับลูกสาวตามปกติ แต่เรื่องที่ถามมักจะวนกลับมาที่เรื่องเกี่ยวกับทาราอยู่เสมอ อันที่จริงจันทรานีอยากรีบวางสาย เพราะแอบสังเกตเห็นแคลร์มีสีหน้าเจื่อนลง คงจะได้ยินว่าแม่ของเธอพูดอะไรบ้าง แม้จะจับใจความไม่ได้ แต่ก็เป็นไปได้ที่แคลร์จะคิดมาก ที่แม่ของเธอเอาแต่ถามถึงคนที่ชื่อทาราแบบนี้ ทว่าจันทรานีเกรงใจคุณแม่ เพราะรู้ดีว่าท่านคงเหงา ตัวเธอเองก็ไม่ค่อยได้ไปเยี่ยมท่านที่อยุธยาบ่อยนัก เธอจึงเอื้อมมือไปกุมมือซ้ายของแคลร์ที่พักวางเอาไว้บนเกียร์ แล้วบีบเบาๆ เพื่อให้แคลร์รู้สึกสบายใจ ว่ามันไม่มีอะไรเลยจริงๆ แม้มันจะได้ผล แต่แคลร์ก็ยังดูซึมไป ไม่สดใสเหมือนเดิม พอวางสายเสร็จ จันทรานีจึงพูดขึ้นว่า
ดึกขนาดนี้แล้ว เราค้างคืนกันที่นี่เลยก็ได้นะคะ
ทั้งที่ตอนแรกเธอตั้งใจจะออกมานั่งรถเล่นกับแคลร์เฉยๆ ไม่คิดเลยสักนิดว่าจะอยู่ค้างคืนกับแคลร์ที่นี่
ถ้าคุณมีธุระ เรากลับกันก็ได้นะคะ แคลร์ขับไหว แคลร์ล่ะ พรุ่งนี้มีธุระอะไรหรือเปล่า ไม่มีค่ะ นานๆจะหยุดสักที ลูกน้องที่รีสอร์ทคงไม่ว่าอะไร งั้นนอนค้างที่นี่แล้วกันนะคะ
ส่งยิ้มหวานไปให้ เพียงเท่านี้ แคลร์ก็ลืมเรื่องที่ตัวเองรู้สึกกังวลไปจนหมด จันทรานีจัดการจองบ้านพักแบบพูลวิลล่า ริมหาดส่วนตัว ภายในตัวบ้านมีห้องรับแขกขนาดใหญ่อยู่ตรงกลาง ด้านซ้ายและขวามีห้องนอนขนาดเท่ากันอยู่ฝั่งละ1ห้อง ด้านนอกมีชานสำหรับนั่งเล่นรับลมทะเล ด้านข้างมีสระว่ายน้ำ แถมหลังบ้านยังมีห้องครัว พร้อมอุปกรณ์ครบชุดไว้บริการอีกด้วย ก่อนจะเดินทางเข้าที่พัก จันทรานีชวนแคลร์ไปเดินหาซื้อเสื้อผ้าที่ตลาดไนท์มาร์เก็ต วันนี้เป็นวันธรรมดา นักท่องเที่ยวจึงบางตามาก สวมหมวกแล้วใส่หน้ากากอนามัยเข้าสักหน่อย คนก็คงจำเธอไม่ได้แล้ว หลังจากได้เสื้อผ้ามาคนละ2ชุด ทั้งสองคนจึงมุ่งหน้าตรงไปยังบ้านพัก พอได้เปลี่ยนเสื้อผ้ากลับมาใส่ชุดเรียบๆสบายๆตามแบบที่เธอถนัด แคลร์ก็รู้สึกกลับมาเป็นตัวเองมากขึ้น ถึงแม้เธอจะรู้สึกดีที่จันทรานีชมไม่ขาดปากว่าเธอทั้งสวยทั้งน่ารัก แต่แคลร์ก็ไม่ชินกับการแต่งตัวแบบนั้น จึงทำให้ความมั่นใจลดลงไปมาก เสื้อยืดกางเกงเลเรียบๆแบบที่เธอกำลังใส่อยู่นี้ เข้ากับผู้หญิงมาดเซอร์อย่างเธอมากกว่าเยอะ นาฬิกาบอกเวลา 1:30 ทั้งแคลร์และจันทรานีต่างก็รู้ดีว่าเวลานี้ควรเข้านอนกันได้แล้ว แต่ใครจะไปนอนหลับได้ลงในเมื่อคนของหัวใจอยู่ใกล้กันขนาดนี้ ผู้หญิงทั้งสองคน คนหนึ่งสวยหวาน อีกคนสวยเท่ จึงชักชวนกันออกไปนั่งมองพระจันทร์ รับลมทะเลที่ริมหาด
หนาวเหรอคะ
แคลร์เอ่ยขึ้นอย่างเป็นห่วง เมื่อเห็นจันทรานีกอดอก ทำท่าเหมือนขนลุก คงเป็นเพราะชุดเดรสสายเดี่ยวตัวบางที่เธอใส่ ทำให้จันทรานีรับลมทะเลยามดึกเข้าไปเต็มๆ จันทรานีพยักหน้าตอบรับ แคลร์จึงชวนเธอกลับเข้าไปในบ้านพัก ทั้งสองสาวทำท่าอ้อยอิ่งอยู่นาน ต่างคนก็ยังไม่อยากจะเดินกลับเข้าห้องนอนของตัวเองไป แคลร์ส่งสายตาเว้าวอน ทำท่าเหมือนจะอ้อน ขอเข้าไปนอนในห้องกับจันทรานีด้วยคน
ฝันดีนะคะ
จันทรานีเป็นฝ่ายเอ่ยออกมาก่อน เธอรู้ดีว่าถ้าปล่อยให้ตัวเองสบตายายเด็กเซอร์ของเธอนานกว่านี้ คืนนี้เธออาจจะไม่ได้นอนเลยทั้งคืน จันทรานียังไม่อยากให้ความสัมพันธ์ของเธอกับแคลร์พัฒนาไปอย่างเร่งร้อน เพราะยังเข็ดหลาบจากความรักครั้งก่อน ขณะศึกษาดูใจกันมานานเกือบ8 ปี สุดท้ายความรักที่เธอคิดว่าสมบูรณ์แบบก็ยังพังลงอย่างไม่เป็นท่า แคลร์ขยับเดินเข้าไปใกล้ส่งสายตาที่เต็มไปด้วยความเสน่หารสสัมผัสจากริมฝีปากบางที่ได้รับเมื่อคืนนั้นยังคงติดอยู่ในใจจนเธออยากจะลิ้มลองมันอีกครั้งแต่ในเมื่อจันทรานีพูดออกมาแบบนั้นเธอจำใจต้องพูดออกไปว่า ฝันดีค่ะ ไม่ได้มีแค่แคลร์คนเดียวหรอกที่รู้สึกอย่างนั้นคนสวยของแคลร์เองก็รู้สึกไม่ต่างกันเท่าไหร่นัก ยิ่งแคลร์ยื่นหน้าเข้ามาใกล้ใจของเธอก็ยิ่งสั่น จนต้องรีบเดินเข้าห้องนอนของตัวเองไป เมื่อปิดประตูเสร็จก็รีบยกมือขวาขึ้นมากุมหัวใจ โอ๊ยอย่าสั่นแรงได้ไหม พยายามบังคับเท่าไหร่หัวใจก็ไม่ยอมฟัง ใจของจันทรานีเต้นรัว ถ้าเปิดประตูออกไปแล้วเจอแคลร์ยืนอยู่ตรงหน้าเธอจะห้ามใจตัวเองไหวอยู่หรือเปล่า จันทรานีแง้มประตูออกช้าๆภาพที่เห็นตรงหน้าคือยายเด็กเซอร์ของเธอกำลังยืนตาแป๋ว คุณลืมไว้นอกห้อง ยื่นโทรศัพท์มือถือของจันทรานีส่งมาให้ ทำไมจันทรานีจะไม่รู้ล่ะว่านี่มันคือข้ออ้างชัดๆดึกดื่นป่านนี้ใครที่ไหนจะโทรเข้ามา จันทรานีมองสบตาที่เต็มไปด้วยความเสน่หาของยายเด็กเซอร์ก่อนจะยื่นมือเรียวบางไปรับโทรศัพท์มือถือของเธอซึ่งไม่มีความจำเป็นต้องใช้แต่อย่างใด ขอบคุณค่ะ ส่งยิ้มให้รีบปิดประตูก่อนที่เธอจะอดใจไว้ไม่ไหว จันทรานีวางมือถือลงบนโต๊ะแต่ใจของเธอกลับวางไม่ลงมันเต้นไม่เป็นระส่ำในที่สุดซูเปอร์สตาร์คนสวยก็ตัดสินใจเปิดประตูออกไปอีกครั้ง ภาพที่เห็นอยู่ตรงหน้าคือยายเด็กเซอร์ของเธอคนนั้นคนที่ทำกาแฟไวท์ช็อกโกแลตมอคค่าหกใส่เธอตอนที่เจอหน้ากันครั้งแรก คนที่ยิ้มปากกว้างอย่างมีเสน่ห์จนทำให้ใจของเธอสั่น คนที่ช่างเอาอกเอาใจ คนที่ทำข้าวผัดธัญพืชใส่ปิ่นโตมาให้ คนที่เช็ดคราบอาเจียนให้เธอคืนนั้นโดยไม่ยอมล่วงล้ำเข้าไปในเรือนร่างของเธอ ยายเด็กรุ่นน้องที่อายุน้อยกว่าเธอ6 ปี รูปร่างสูงโปร่งแข็งแรงอย่างนักกีฬาคิ้วเข้มริมฝีปากหนากำลังยืนตาแป๋วรอเธออยู่ที่เดิม ต่างฝ่ายต่างสบตากันโดยไม่ต้องมีคำพูดใด แคลร์ตัดสินใจก้าวข้ามผ่านบานประตูขยับตัวเข้าไปประชิดติดจันทรานีที่กำลังยืนใจสั่นอยู่ภายในห้องจะรดริมฝีปากกว้างลงบนริมฝีปากบางสวยเพื่อรับรู้รสชาติของกันและกันอีกครั้งหนึ่ง แรงโน้มถ่วงของความรักคงจะทำหน้าที่ดึงดูดให้ทั้งคู่ล้มตัวลงบนที่นอนหนานุ่ม แคลร์มองหน้าจันทรานีอย่างอ่อนโยนเพื่อเป็นการขออนุญาตทำบางสิ่งบางอย่างเธอต้องการแน่ใจว่าสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นต่อไปจากนี้จันทรานีรู้ตัวดีและเต็มใจ ซูเปอร์สตาร์คนสวยพยักหน้าตอบรับคำขอหลับตาพริ้มลงอย่างช้าๆเพื่อเป็นการเชื้อเชิญให้แคลร์เริ่มทำในสิ่งที่หัวใจตัวเองต้องการ แคลร์พรมจูบจันทรานีไปทั่วใบหน้าเริ่มต้นตั้งแต่โคนผมที่หน้าผากคิ้วสวยได้รูปและเปลือกตาทั้งสองข้างไล่ลงมาที่ริมฝีปากบางสวยใช้เวลาอยู่ตรงนั้นอย่างเนิ่นนาน จนคนที่นอนอยู่ด้านล่างแทบจะหายใจไม่ออก แคลร์จำต้องถอนริมฝีปากกว้างของเธอออกขยับเลื่อนลงมายังผิวที่อ่อนนุ่มตรงต้นคองามระหงเนินไหล่ที่นวลเนียนและเนินอกที่เต่งตึงได้รูปสวยจนเกินห้ามใจ ค่ำคืนพิเศษเช่นนี้ช่างอ่อนโยนและงดงาม จันทรานีขยับเปลือกตาของเธอขึ้นช้าๆเฝ้ามองเรือนร่างสูงโปร่งของใครอีกคนกำลังว่ายวนไปบนเรือนร่างของเธอเป็นครั้งแรกที่จันทรานีได้รู้ซึ้งว่าสัมผัสจากผู้หญิงด้วยกันนั้นแสนอ่อนโยน แคลร์ค่อยๆบรรจงปลดเดรสสายเดี่ยวตัวบางของจันทรานีออก ในขณะที่จันทรานีก็กำลังทำอย่างเดียวกันนั้นกับเสื้อผ้าของแคลร์ ยายเด็กมาดเซอร์กระซิบแผ่วเบาชิดติดใบหู แคลร์รักคุณนะคะ จันทรานีตอบรับคำบอกรักด้วยใบหน้าที่ร้อนเผาเธอพยักหน้ารับโดยไม่ตอบอะไรกลับมา สูดกลิ่นกายของคนที่กำลังคลอเคลียอยู่บนเรือนร่างของเธอเข้าไปอย่างซาบซ่านปล่อยร่างกายตัวเองให้เป็นอิสระเพื่อรับรสสัมผัสจากความเสน่หาของแคลร์เข้าไปอย่างเต็มหัวใจ
ตื่นนานแล้วเหรอคะ
จันทรานีแอบย่องเข้าไปกอดแคลร์จากด้านหลังในระหว่างที่เธอกำลังเตรียมอาหารเช้าหอมกรุ่นอยู่ในห้องครัว
หิวหรือยังคะ
แคลร์หันมายิ้มกว้างอย่างสดใส
หอมจัง ทำอะไรให้จันทานเหรอคะ ข้าวต้มทะเลค่ะ
จันทรานีหอมแก้มยายเด็กเซอร์ของเธอเพื่อเป็นการตอบแทนความน่ารักช่างเอาอกเอาใจ
น่ากินจัง แคลร์หรือข้าวต้มคะ
ยิ้มอย่างมีเลศใน
ก็ต้องข้าวต้มสิคะ แคลร์จะไปน่ากินได้ยังไง
ทำหน้าเจ้าเล่ห์อย่างเย้ายวน
แต่เมื่อคืนนี้มีคนบางคนกินแคลร์ทั้งคืนเลยนะคะ ป้า
ตีเบาๆไปที่ไหล่ก่อนจะถูกคนรูปร่างสูงโปร่งที่ยืนโอบกอดเธออยู่ระดมจูบไปทั่วใบหน้า